นี่ลงจะถูก ราคาหมดนั่นน่ะนี่ราคาส่ง นี่ราคาส่ง นี่ราคาส่ง
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปส่งที่ไหนได้ก็อ่ะราคาส่ง
อ่าได้ค่ะถ้าเอาเยอะเอาไปตัดนะ เอาไปตัดมาส่งหนักก็ได้
เอาไปตันส่ง สวัสดีเจ้า สวัสดีงามงามป้ากันแหมแล้ววันนี้ป้ากับ Sook Sj ป้ากินไปแอลเจ้าวันนี้เราจะไปแอลที่ไหนกันดีฮะเนื้อตาย วันนี้เราอยู่ที่อำเภอ ดอกคำใต้เจ้าจังหวัดพะเยา วันนี้เดี๋ยว วันนี้มาพักอยู่ที่ล่มสักรีสอร์ทเจ้า เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี พอว่า เออถ้ามาตัง จังหวัดพะเยาอย่าผ่านมาตังดอกคำใต้เจ้า หาที่พักได้ที่พักเงียบสงบพักสะอาดเจ้าเข้าเข้ามา บ่ไก่เจ้าสักต่อใดอะก็ชื่อว่า บ้านล่มสักรีสอร์ทเจ้า ห้องพักสะอาดเจ้า คืนละ ตอนนี้คืนละเท่าไหร่หาสี่ร้อยห้าสิบก่อเจ้า นี่มีปอปลาตัว เดินเล่นเพลินๆหมูป่านี่ ป่านี่เป็นฮือตกก็เจ้า หรือว่าเลี้ยงไว้ไม่ได้เจ้า อ๋อเลี้ยงไว้ดูเล่นกะเจ้า ห้องพักนี่คืนละตะใดก็เจ้า อ๋อ พักได้เจ้าสี่ร้อยห้าสิบนี่เป็นห้องอำเภอดอกคำใต้เนาะเจ้า บ้านอย่างนี้เจ้า
บ้านบุญเกิด
บ้านบุญเกิด เจ้า เอฟ ซี ไข่ผ่านมาตั้ง ดอกคำใต้มิติพักก็โทรมาได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ้า หน้าพักเจ้าคืนละ สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้ว่าง อากาศดีเนาะ บอกลมเย็นเย็น มีอาหารต้อยเหมือนก็เจ้า อ๋อ ตื่นเจ้ามานี่นะ อ๋อตอนตอนเจ้าก็จะมีกาแฟมีขนมปังนะเจ้า บรรยากาศดีเจ้าแม่แอวพะเยา หาที่พักได้ บ้านล่มสักรีสอร์ทเจ้า เดี๋ยวจะปาไปรีวิวในห้องเจ้าว่าในห้องจะเป็นจะได้สี่ร้อยห้าสิบ ไป เอฟ ซี ตยมาค่ะ ดอกเข็มงามงาม ล่มต้นกลางสวนต้นสัก เราจะปามารีวิวเจ้า คืนละสี่ร้อยห้าสิบ ก๊อกก๊อกก๊อกอ่านี่ไงปะไป เอฟ ซี มาดูห้องเจ้า เอฟ ซี สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อคืนนะคะ พัก นี่ห้องน้ำ ห้องนอนก็โอเค สะอาดเจ้า สะอาดสะอ้านใหญ่ดี อันนี้เตียง โอ้ เตียงนอนก็จะสูงนิดนึง นี่เตียงนอน นี่ Wi-Fi มี Wi-Fi ให้ด้วย มีเบอร์โทร ใครสนใจก็มาได้ อำเภอดอกคำใต้ วันนี้วันนี้เราต้องบอกว่าวันนี้มี เอฟ ซี ไม่เอาหา อ่า มี เอฟ ซี เอาเข้ากับ
เอาแหนมเอาแหนมเจ้า
อ่า แหนม
แหนมดอกคำใจอ่ะ
แหนมแหนมดอกคำใต้ เออ แล้วก็ อ่า วันนี้
เอาให้สิแปด
เอฟ ซีไม่เอาหาเจ้า เอฟ ซี จากดอกคำใต้ <laughs>
มีอยู่ด้วยกันก็เข้า
อืม
เข้ามาเป็นทางผ่านนะพี่ปะ
เจ้าทางผ่านขอถ่ายคลิปเลย
ขอบคุณเจ้า
เจ้า ขอบคุณค่ะ เจ้า เออ บรรยากาศดีเจ้า อากาศกำลังดี ค่ะ นี่เจ้าของรีสอร์ทเจ้า โอ้สวัสดีเจ้ายาย อันนี้ขายจะได้ในสิบโลร้อยห้าสิบ
เจ้า สิบโลละสิบต้องสิบโลสองร้อยของถูกอันนี้สิบโลสองร้อยที่สิบห้าสิบสองสองนี่สองร้อยแต่ถ้าคนได้สิบโลสามร้อยโลเอง
อ๋อ นี่สามโลร้อย
ที่สามร้อยถ้าเอาถ้าเอาสิบโลเป็นสามร้อยเอาปีสามโลร้อย
อันนี้เราถุงนี่ต่อได้นี่ยาย
นี่ถุงนี่ถุงสิบโลเจ้า
ร้อยห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบเจ้าถ้าห้าโลร้อยจุดไหนนี่ถ้าถ้าเอาใหญ่ห้าโลก็เอาตัวนี้ถ้าเอาสิบโลก็เอาถุงราคาตรงน่ะ
อืม อืม อ๋อ อ๋อเหรอ นี่มันเป็นของบ้านเฮากะ
ของบ้านเขาเลยเจ้า
อ๋อ นี่เป็นเฮา
เดี๋ยวว่าจิ๊บจิ๊บก็ว่า
เออ นี่มา มาแวะซื้อ
หวานเจี๊ยบเลย
เป็นห้องอย่างแคนตาลูป
แต่ตอนนั้นเป็นไม่หรอก
อันนี้ มะเต้า
ไม่หล่อนไม่หล่อนก็ได้สีส้มสีส้มมันเป็นเป็นไม่หล่อน
อืม
นี่แกจะ
แคนตาลูป มีหลายราคาเจ้า
ไหนนะคะ
ลูกนิดลูกน้อย
A B C
อ่า เอ บี ซี
A B C อันนี้จะรู้
อืม
ยี่สิบแต่อันนี้อันนี้โลยี่สิบ
อ่าเจ้าเท่ากัน
อันเต้า
อ่าเต้า
อันนี้อันนี้ดูนี่สามโลร้อย
เต้ามนอุ้มลุ้มนี่แก่นเต้าใด
เจ้าอืมอันนี้อันนี้กิโลเช้าจ้ะนี่กิโลเช้าเจ้าจะหวานเจี๊ยบเลยนี่โลร้อยเช้าโลที่สามร้อย
นั่นก็โลตาวกะ
โลเช้าเจ้านี่ห้าโลร้อยนี่ก็สบาย
โอ้ นั่นมันมักแตงโม เอาแบบไหนดีเนาะ
ไปได้เจ้า
ลูกนะสาว
เป็นรถเจ้า
นี่กับสาว
เป็นรถเจ้าเป็นรถเจ้า
เอาแบบไหนเอาแบบไหน น้อยแต่น้องกันน้อยนี่
เอาละ
นี่
โลสาม
สาวยี่สิบได้ก่อน ฮะ
ยี่สิบก็ได้นี่พ่อนะพ่อพ่อเลยนะ
เออ
เนี่ย อาว่าน้อยเล็กติดที่หนูนะนี่นะ
เออ
พาแม่ค้าเนี่ย
อันก็เออเปิ่นเลือกลูกแบบเนี้ยฮะ
เออเนี่ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างน้อยก็ยังไง
อืมเอาขนาดเนี้ย
เอาเอาพวกนี้แกเมื่อกี้เนี่ยกันเนี่ย
จะพอดีพอดีนี่นะเจ้าน่ะ
เอางานหมดคนซื้อน่ะ
เจ้า งานอย่างคนชื่อเจ้าน่ะจ้าเอากี่กี่ลูกนี้เจ้า
เอาเหมือนคนซื้อคนขายเนาะ
เอาสักสองลูกอันนี้นะ
เจ้า
เลือกลูกงามๆเนี่ย
นี่ไงเป็นคนแรกที่เรา ที่แม่ค้า
อันนี้น้องจะถูก
อ๋อ
งามเท่านั้นน่ะนี่ราคาตรง นี่ราคา
อ๋อนี่ราคาส่ง
ได้
อ่ะอันอันเอาไปส่งที่ไหนได้ก็อันราคาส่ง
อ่าได้ค่ะถ้าเอาเยอะเอาไปตัดนะ เอาไปตัดก็ตรงนั้นก็ได้
เอาไปตันไปส่งได้ก็ได้
มันน้อยไปก้าน้อง มันน้อยไปอ่ะ
เอาเจ้าสองลูกนี่
มาเออ แล้วดาวสองลูกพอเสาเดี๋ยวมีตั้งใจ
จ้า
มันเต้าสเต็ก ใส่มา
เข้ามาอุดหนุนได้เลยเจ้า
ใจ
เอออาจารย์ได้เอาไปฝากเขา
ถุงละห้าสิบบาทจะได้นี่หกสิบบาทเจ้า
ห้าสิบก็เอาก็ยาย
สิบบาทสองร้อยหกสิบ
ฮะไปสองร้อยอย่างนี้มันร้อยห้าสิบ
เฮ้ยเอาเนี่ยเบิร์ดรวมมีสองร้อยนะนี่สองนี่ฮะเจ็ดร้อยห้าสิบจุดสองคนนะเจ้า
เอาเหรอ นี่ยายนี่นะ
นี่นะนี่สองร้อยตัวแยกตัวนี้นี่เบอร์เบอร์นี้ นี่เบอร์นี้ นี่โอเคแต่ของภาคภาษาเป็น
จะเอา
อะไรอะไร
นี่เหรอห้าสิบหรือสองร้อยแล้วห้าร้อยหกสิบ มันก็รับเหมือนกันนะแต่ว่าแกนใหญ่แกนน้อย
เจ้าขาดเออใจน้อยหวานเล็ก
เป็น สองร้อยสิบบาท
เจ้า ให้สิบบาท
สองร้อย
สองร้อยก็เอากะ
สองร้อยซ้อนแต่ย้ายกับฮับจ้างคน
อ๋อ
แล้วเปลี่ยนว่าจ้างสวน
อ๋อ
อยู่มีพืช
อ๋ออันนี้อันนี้มาจ้างขาย
เจ้าฮับจ้างขายให้คน
แล้วสตางค์ไปไว้ไหนเห็นมดอย่างนั้น
ตั้งเขาไว้พวกกับกับหม้อพวกกับ ยิงเข้าก็ยิงกินได้เนาะ
เออกินได้อะดีแล้วอายุแต่ได้ดิเดี๋ยวนี้
เจ้า เจ็ดสิบเจ็ดนะเจ้า
อ้าเขาแข็งแรง
เจ็ดสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบอ่ะ
จะไปหวย
เกิดเกิดก่อนผมสิบปี
ว่าละอ่อนไหนแม่แกเลยแม่ไปสิบปี แกแปดสิบเจ็ดแปดเจ็ดสิบเจ็ด
ขายของเก่งนะนี่หุ้มมดนี่
เจ้าเจ้าเจ้า
รับจ้างไหมรับจ้างลุงรับจ้างหลานหรือว่าต้องขอ
นับจ้างหลาน
สงสัยดิ
หลานด้วยย้ายมีงานทำก็ไม่นั่งขายของ
สวนกับสอนของตัวเก่าล้านกับล้านของตัวเก่า รับจ้างตัวเก่าห้องเอ
รับ เจ้าเจ้า
สองร้อยสิบบาทค่ะ
เจ้าขอบคุณเจ้า จ้า มันของนี้นะลูกเนอะอยู่ดีมีสุขเนอะเจ้าขอรวยขอรวยเนอะ
ขอบคุณเจ้าเออ ซื้อ เออเลยมาแสนกัน
รวยรวยเจ้า ไปไปทางไหนขอให้มี ของดีๆเนอะ
อ๋อขอบคุณเจ้า
เจ้า เจ้า
เอานี่นะอันนี้อันนี้ยกไว้คือเปิ่นนะเจ้าหัน
เจ้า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 
เดี๋ยวเปิ่นหาว่าใจใจแรง
ได้จะลืมหรอ
เออเดี๋ยวมาเอาค่ะ
อ่า รับจ้างลูกรับจ้างหลานกินไปค่ากันเนาะเป็นวันเป็นวันไป
เออ
ค่ะ
ยายขอบคุณเนอะ
เจ้าเจ้าเจ้า